ทุกคนครับสำหรับจุดนี้นะครับผมก็จะเป็นจุดอ่านะครับกิจกรรมคริสต์มาสนะครับทุกคนอ่าอันนี้เราก็อยู่ในกิจกรรมคริสต์มาสนะครับ ทุกคนมันเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมีสอยดาวด้วยนะครับ อ่าตรงนี้นะครับจะเป็นที่สอยดาวนะครับ ทุกคนกด N ไปสอยดาวนะครับ <laughs> เราก็ดูนะครับว่าเราจะสอยดาวได้อะไรนะครับ คือกิจกรรมคริสต์มาสเนาะก็มีคนมาสอยดาวนะครับผม เอาแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง NANO X ทู และวันนี้นะครับจะมาแนะนำเกม GTA SAN ออนไลน์ในเวอร์ชัน Android นะครับผมแล้วก็ พี ซี นั่นเองนะครับทุกคนใครนะครับที่ยังไม่มีเซิร์ฟเล่นนะครับผมกำลังหาเซิร์ฟเวอร์เล่นอยู่ในตอนนี้นะครับทุกคนนะโอเคนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำกันนะครับบอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับคนเล่นเยอะมากเลยนะครับผมโอ้โหตอนนี้นะครับในช่วงเวลานี้นะครับไปห้าสิบกว่าแล้วนะครับผมนะโอเคนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดเกิดนะครับผมนี่เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับสำหรับเด็กใหม่ที่เข้ามานะครับทุกคนสังเกตว่าในจุดเกิดของเรานะครับเราออกไปแล้วนะครับเราจะไม่สามารถเข้ามาได้อีกรอบนะครับผมอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับมันจะติดสตาร์ทแป๊บนึงนะครับผม นี่นะครับอ่าเราออกมาแล้วนะครับถ้าเรากลับเข้าไปใหม่นะครับเรากลับเข้าไปไม่ได้นะครับทุกคนนะก็ ก็ถึงว่าดีนะครับทุกคนแปลกใหม่ดีนะครับทุกคนอ่ะเราเข้าไปได้เข้าไม่ได้แล้วเอ้นะครับทุกคนอ่ะ พอเราอยู่ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับจะเป็นที่จุดรับมอเตอร์ไซค์นะครับผมก็คือเป็นมอเตอร์ไซค์อีป๊อปนั่นเองนะครับผมนี่เขาแจกฟรีนะครับผมกดเอ็นรับไปได้เลยนะครับได้อีป๊อปฟรีหนึ่งคันแล้วนะครับทุกคนโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่กระเป๋ากันนะครับว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับกดไว้เข้ามานะครับอันนี้ก็คือกระเป๋าเก็บของนะครับเมนูนะครับผมเข้าไปดูก่อนเลยแล้วกันนะครับก็จะมีบินโตน้ำเปล่ามือถือนะครับแล้วก็ใบขับขี่แล้วก็บัตรนางฟ้านั่นเองนะครับผมนี่ เดี๋ยวเราดูโทรศัพท์มือถือนะครับจะเป็นแบบไหนนะครับผมอ่าโทรศัพท์มือถือก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็สามารถที่จะเช็คธนาคารได้เช็คตลาดโลกได้นะครับผมเช็คราคาตลาดได้แล้วก็สามารถโอนธนาอ่าโอนเงินทางโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับผมสามารถโทรพูดคุยกันได้ด้วยนะครับผม เย่นะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันบ้างนะครับเข้าเมนูนะครับมันจะมีเขียนว่าปล้นศพแล้วก็ผู้อุ้มผู้เล่นนะครับแล้วก็เมนูช่วยเหลือต่างๆนะครับอันนี้ก็คือการนอนอาบน้ำนะครับ นี่คือท่าทางต่างๆเนาะที่เก็บอาวุธในมือนะครับทุกคนนะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับจุดนี้นะครับผมก็จะเป็นกระดาษเรียกรถนะครับผมมันจะอยู่ใกล้ๆบริเวณจุดเกิดนะครับทุกคนแล้วก็สามารถมาเรียกรถได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ จะบอกเลยนะครับว่า จี พี เอส นะครับผมสามารถนะครับใช้ได้ทางโทรศัพท์มือถือเท่านั้นนะครับผมนี่แล้วก็กดโทรศัพท์เข้ามานะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็อ่าเดี๋ยวดู จี พี เอส จี พี เอส นะครับนี่นะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับสถานที่ต่างๆนะครับใน จี พี เอส นะครับในโทรศัพท์มือถือนะครับไม่สามารถที่จะทับ จี พี เอส ได้นั่นเองนะครับทุกคนนะก็โอเค นะครับอันนี้ก็เรียกรถไปนะครับนี่นะครับอีป๊อปที่เขาให้มาคนละหนึ่งคันนะครับแบบฟรีๆเลยนะครับนี่มี <laughs> ล็อกเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับทุกคนนี่ ก็ถือว่าดีนะครับทุกคนนี่ก็สตาร์ทเครื่องไปนะครับ สามารถนำอีป๊อปไปใช้ทำงานได้เลยนะครับทุกคนนี่ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ย ดีนะจากอีป๊อปด้วยนะครับทุกคนสำหรับงานอาชีพนี้นะครับจะเป็นงานอาชีพขุดเหมืองนะครับผมแล้วก็สามารถขุดได้เลยนะครับเลือกหินมานะครับเราก็จะได้ก้อนหินมานะครับผมแล้วก็สามารถนำไปแปรรูปได้เลยสำหรับงานอาชีพนี้นะครับผมก็นำแร่ต่างๆเนี่ยสามารถไปขายที่ตลาดโลกแล้วก็สามารถไปขายได้ที่กับผู้เล่นแล้วก็สามารถนำไปขับอาวุธได้ด้วยนะครับทุกคนนะสำหรับจุดนี้นะครับผมจะเป็นทางขึ้นเกาะลอยฟ้านะครับให้ทุกคนกด N ขึ้นมานะครับ อ่านะครับ โอเคตอนนี้เราก็รอสักพักหนึ่งนะครับอ่านะครับ เดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับตกปลานะครับผมโอเค แล้วก็ให้ทุกคนนะครับมาซื้ออ่าอุปกรณ์ตกปลาก่อนนะครับซื้อเบ็ดหนึ่งคันแล้วก็ซื้อ นะครับซื้อเหยื่อไปนะครับเบ็ดอยู่ที่ สองพัน เนาะแล้วก็ซื้อเหยื่อไปนะครับผม ก็คือจะเป็น งานอาชีพตกปลา เอ เอฟ เค อ่ะ ไม่รู้ว่าตกปลา เอ เอฟ เค หรือเปล่าแต่เออน่าจะเป็นตกปลาลอยฟ้าเนาะ ไม่ใช่ตกปลา เอ เอ เค เดี๋ยวทุกคนน่าจะเป็นตกปลาลอยฟ้านะครับแล้วก็กดเอ็นตกปลาไปได้เลยนี่นะครับแปลกใหม่ดีนะครับทุกคนนะ นะครับ เขียนนะครับแล้วก็กดตกปลาไปครับ ถ้าเราได้ปลามาแล้วนะครับทุกคนเราก็สามารถที่จะนำมาขายได้นั่นเองตอนนี้เราได้ปลาแซลมอนมานะครับผมโอ้โห <laughs> ปลาลอยฟ้าเนี่ยมันดีจริงๆนะครับทุกคนไม่รู้ว่าปลามันอยู่บริเวณไหนวะ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมราคามันค่อนข้างดีนะน่าจะได้ราคาดีมากกว่าปลาอยู่ใน
อีกกี่ที่ดีพี่
น้ำทะเลนะครับทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับผม เอาละครับทุกคนครับสำหรับงานอาชีพนี้นะครับผมก็จะเป็นงานอาชีพ
เอ้ยมีซอมบี้มาเดินด้วย
เก็บพริกชี้ฟ้านะครับทุกคนให้ทุกคนนะครับเดินมาตรงนี้นะครับแล้วก็กด N ทำไปได้เลยนะครับผม ก็คือพริกชี้ฟ้านะครับเป็นงานอาชีพที่ได้เงินเยอะอยู่นะครับทุกคนสำหรับงานอาชีพนี้นะคนก็มาทำค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับทุกคนนะเอาละครับทุกคนครับสำหรับจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดอ่าสร้างของทั่วไปนะครับก็คือแบบสร้างพวก เอ่อ นาฬิกาไขควงปฐมพยาบาลผ้าห่อศพ ยานะครับผมนะครับสามารถมาสร้างได้ที่นี่เลยนะครับทุกคนนี้ นะครับ ใครมาเต้นแถวนี้วะเนี่ยเดี๋ยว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  โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นล็อกเกอร์นะครับผมนะครับล็อกเกอร์เอาไว้เก็บของนะครับเฮ้ย map ทำเหมือน FiveM อะคล้ายๆนะทุกคน แล้วสำหรับจุดนี้นะครับผมก็จะเป็นจุดสร้างอาวุธนั่นเองอะทุกคนไม่เห็นใช่ไหมพี่จะทำให้มันเห็นนะครับผมปิดอันนี้ไปนะครับ บี บี ไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่าสร้างไม้สนุก ไม้เบสบอลสนับมีดไม้กอล์ฟคาตานะปืนนะครับทุกคนนะก็สามารถมาสร้างได้ที่นี่เลยนะครับคุยแม่ง เหมือน FiveM อ่ะอืมชอบนะแบบนี้นะครับทุกคนชอบชอบนะครับไม่มาเล่นไม่ได้แล้วนะครับน้องๆอืม นะครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะสถานที่นี้นะครับผมก็จะเป็นจุด เอ เอฟ เค นะครับผมถ้าเรายืนนะครับอ่ายืนบริเวณนี้นะครับมันจะขึ้นเวลาบอกเรานะครับผมให้ครบ สามพันหกร้อย เนาะนะครับเราจะได้เหรียญมาจากที่เราได้เหรียญมานะครับสามารถนำเหรียญมาแลกได้ที่ตรงนี้เลยนะครับผมนี่เห็นปะนะครับหนึ่งเหรียญเท่ากับ สองพัน นะครับผมเป็นเงินเขียวนะครับเฮ้ยถือว่าดีนะนี่ก็มีคนมาอยู่สถานที่ เอ เอฟ เค นะครับทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับ เอาแล้วนะครับทุกคนครับสำหรับจุดนี้นะครับผมก็จะเป็นจุดอ่านะครับกิจกรรมคริสต์มาสนะครับทุกคนอ่าอันนี้เราก็อยู่ในกิจกรรมคริสต์มาสนะครับ ทุกคนมันจะมีกิจกรรมคริสต์มาสนะครับ สามารถที่จะนำของนะครับมาแลกได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ ทุกคนนะนี่ได้ของนะครับได้ของกิจกรรมตรงนี้เลยถ้าเอาถ้าเราได้ของจากกิจกรรมคริสต์มาสนะครับผมจุดแลกของเนาะนะครับนี่นะครับเขาบอกว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมีสอยดาวด้วยนะครับอ่าตรงนี้นะครับจะเป็นที่สอยดาวนะครับ ทุกคนกด N ไปสอยดาวนะครับ <laughs> เราก็ดูนะครับว่าเราจะสอยดาวได้อะไรนะครับ คือกิจกรรมคริสต์มาสเนาะก็มีคนมาสอยดาวนะครับผมอ่านะครับเออเซิร์ฟเวอร์นี้ดีนะครับ ผมมีกิจกรรมคริสต์มาสให้ด้วยนะครับผม เสียใจว่าคุณไม่ได้เลยเลยนะครับเราก็สอยไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราสอยไปอาจจะได้ของ rare ๆละกันนะครับ ทุกคนนะก็ประมาณนี้เนาะครับจุดนี้นะครับผมก็จะเป็นบ้านแก๊งนะครับผมเอาไว้ประมูลเนาะโหบ้านแก๊งแม่งโคตรสวยอะถ้าใครได้จากการประมูลเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีเลยทีเดียวนะครับผมสถานที่ก็สวยแล้วนะครับ ทุกคนแล้วด้านในเนี่ยสวยมากนะครับ มีด่านฟ้าด้วยโอ้โหแบบสวยมากบอกเลย สวยมากจริงๆนะครับ ทุกคนนี่เห็นปะโอ้โหแบบ วี ไอ พี อ่ะแน่นอนนะครับ ทุกคนถ้าใครประมูลได้เนาะก็ใครที่แบบมีแก๊งนะครับคิดว่าแก๊งตัวเองแบบใหญ่นะครับ ก็สามารถเข้ามานะครับ สร้างมาเติบโตได้ที่เซิร์ฟนี้ได้เลยนะครับอ่าก็สามารถที่จะมาประมูลบ้านแก๊งได้นะครับหาเงินมาเยอะๆนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Nano X ทู ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับสำหรับช่อง BMK Channel นะครับอาจจะยังไม่ลงคลิปนะครับเป็นเวลาอ่าอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นะครับทุกคนนะก็ใครอยากจะใครอยากจะดูก็สามารถมาดูได้ที่ช่องนี้เลยนะครับทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม